ต่อคอมเมนต์นี้ ถ้าโตโต้สั่งให้รัสเซลกับคิมิช่วยแม็กใน race หน้า อะไรก็เกิดขึ้นได้จังหวะนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างมันเกินการควบคุมไปหมดแล้ว จะเห็นได้ว่าจริง ๆ แล้ว race ที่ผ่านมาแลนโดควรที่จะฉลองแชมป์แล้วใช่ไหม แต่พอ race หน้าเนี่ยมันยิ่งกว่าเดิมเนื่องจากว่าต้องลุ้นให้แม็กอะได้ P1 ส่วนแลนโดต้องไม่ต่ำกว่า P3 ถ้าแลนโดได้ P4 เมื่อไหร่ทุกอย่างคือจบจบเลยแม็กซ์ P1 แลนโด P4 แม็กซ์จะเป็นแชมป์สมัยที่ 5 ทันที เอาจริงๆนะ เราว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับ race หน้า มันค่อนข้างที่จะออกได้หลายหน้ามากๆ มันแบบเดายากไปหมด ถ้าสมมติแลนโดจบ1ใน 3 ยังไงแลนโดก็แชมป์อยู่ดีแลนโดก็แชมป์อยู่ดี คือต้องบอกว่าให้คนอื่นได้ position ที่ดีด้วย นอกจากแม็กลาเรนนะ ถ้าสมมติอยากให้แม็กเวอร์สตาเพนเป็นแชมป์สมัยที่ 5 จริง อะไรก็เกิดขึ้นได้เราคิดว่าตอนแรกอะแลนโดไม่น่าหลุด pole ใช่ไหม race ที่ผ่านมามันก็ทำให้เห็นว่าเออแลนโดแม่งก็มีความกังวลใจมันก็หลุด pole อะ race หน้าก็มาลุ้นไปด้วยกัน เอาแบบมันๆ joy ๆก็พอสรุปใครได้ก็ยินดีด้วยทั้งหมดประมาณนั้น จริง ๆ แบบคนที่ออกมาบอกว่าคิมิปล่อยให้นอริสข้ามไปอ่ะมันเป็นเรื่องที่คนไร้สาระมากเลย เราจริงๆไม่ควรไปว่าน้องมันเลย น้องมันก็แบบเพิ่งจะไต่เต้าขึ้นมาขับใช่ไหมซึ่งประสบการณ์มันก็ต้องฝึกอีกเยอะอะไรเงี้ยได้ขนาดนี้ก็สุดแล้วไปว่าน้องทำไมมันไม่ใช่เรื่องเลยอ่ะ